โอ้โหเจ๋วเลยครับ นี่นี่นี่เหลืองเหลือง ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เมื่อกี้ลองจอกเลยนะครับ มีอะไรไม่เอ่ย เสียงคุ้นๆนะครับ เสียงโอ้ยมีจวกด้วยดูดูดูนี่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  นี่ โอ้โหอันนี้นักตื้อครับผม ดูฟังเสียง นี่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  เนี่ย อันนี้แน่นเลยครับ โอ้โหสุดยอดอีกแล้วครับ บอกนี่ ครับ โอ้ยมาแล้วครับนี่ โอ้นี่ โอ้ยสองหัว ไม่ออกอีกนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาครับวันนี้ผมวิถีพรานตีหรือว่าวิถีพรานพี่พรานน้องนะครับ จะพามากูบังลันกัน ก็เมื่อวานนะครับตอนเย็นผมมาใส่ไว้ สิบสามกระบอกเดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับว่าบังลันของเรา จะพอได้กับข้าวกินกันหรือเปล่า ไปครับไปดูกัน มาครับมาลุ้นกัน จะมีหรือไม่มี จะเปิดปฐมฤกษ์ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อุ้ย โอ้ยมีตัวครับ มีตัวกระบอกแรกก็โดนเลยนะครับ นี่ แจ๋ว <laughs> จ้าบแล้วนะครับ กระบอกแรกก็โดนเลย ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับเดี๋ยวมาดูกระบอกนี้กัน กระบอกนี้นะครับนอนแทบจะอยู่บนบกเลย <laughs> นี่ น้ำตื้นมากนะครับ แต่ผมก็แย่ๆไปงั้นเอง นี่ครับ <laughs> จุ่มลงไปในน้ำได้แค่ครึ่งกระบอกเองนะครับ มีอะไรหรือเปล่ามาดูกันครับ ไม่มีครับผม <laughs> น้ำตื้นเกิน ไปครับ มาครับมาดูกระบอกนี้กัน ช่วงนี้หาตัวยากนะครับเพราะว่าฝนลงทุกวันเลยหาที่ดักก็ลำบาก มีหรือเปล่าครับมาดูกันครับ อุ้ยมีตัวครับมีตัวมีตัว นี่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  โอ้แจ๋วเลยครับ มีตัวอยู่ นี่ครับไปเดี๋ยวไปดูกระบอกในนู่น เริ่มดูดีแล้วนะครับเริ่มใช้ได้แล้ว โอ้หลก ดูบอกนี้กันครับเป็นยังไงบ้าง อุ้ยมีครับมีมี มีหรือเปล่าใช่เปล่า อุ้ยใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ <laughs> แจ๋วอีกแล้วนะครับ ไป ครับมาดูกระบอกนี้กันครับ ไม่มีครับผม ไป โอ้โหดู นี่ครับ ผักหนาม เต็มเลยนะครับนู่นอีกข้างไหนไหนนู่น เพียบเลย ยอดกำลังอ่อนเลยนะครับนี่ ไปครับไปลุ้นกันเรื่อยๆ มีไหมเอ่ยกระบอกนี่ อุ้ยมีครับ มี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  โอ้โหเจ๋วเลยครับ นี่นี่นี่เหลืองเหลือง ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เมื่อกี้ลองจอกเลยนะครับ ไปครับ มาครับมาดูกระบอกนี้กัน มีอะไรไหมเอ่ย เสียงคุ้นๆนะครับ เสียงโอ้ยมีจวกด้วยดูดูดูนี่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  โอ้โหอันนี้หนักตื้อครับผม ดูฟังเสียง นี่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  เนี่ย อันนี้แน่นเลยครับ โอ้โหสุดยอดอีกแล้วครับ บอกนี่ ไปครับ มาดูกระบอกนี้กันครับ <laughs> โดอยู่บกสูงริ้วเลยครับ แย่ไม่ลงเมื่อวานแย่ลงไปมีแต่น้ำนะครับ มาดูกัน มีอะไรเข้าหรือเปล่า <laughs> อู้มีนะครับ มีมีมี แจ๋วเลย <laughs> นี่ครับ นี่นี่ตัวอยู่ไม่รู้ตายหรือเปล่าแลนนิ่งเหลือเกินอ่ะ โอ้ยังแค่ยังยังยังดินแคลบๆอยู่ มาครับ โอ้ฝนก็ลงละ มาดูกระบอกนี้กัน อ้าว หืม บางร้านหายครับ อุ้ยโอ้มิดลงมานี่ โอ้ ทางไหนมาเดี๋ยวมาดูครับ โอ้ไม่มีตัวครับผม มาทำมีตัวนี่ไซส์จะเรียบร้อยนะครับ โอ้ <laughs> มาครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกระบอก ฝนตกแล้วนะครับ มามาลุ้นกระบอกนี้กัน มีหรือเปล่า มีไหมเอ่ย อุ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมี มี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  มีครับมี แต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้โหแต่ก็ยังแจ๋วนะครับ ก็ยังถือว่ามีตัว ไปครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีข่าวสักกี่กระบอก ที่ผมเอาไปนะครับ สิบสามกระบอกปกตินะครับผมเอาไปสิบห้าแต่มันดักไม่หมดดักได้แค่สิบสาม มาดูกันเลยครับ มาแล้วครับโอ้โหตัวน้อย ก็ถือว่าวันนี้เข้าใช้ได้เลยนะครับนี่ รู้สึกเหมือนว่าจะเข้ามาประมาณแปดกระบอกนะครับ จากสิบสาม นี่มี อันนี้มีครับมาดูกัน อันนี้ค่อนข้างที่จะน้ำหนักดีหน่อย โอ้เหลืองอ้อยเลย ปั๊บ <laughs> อันนี้ก็มีครับ ดูกัน โอ้อย่างนี้ใหญ่ ใหญ่ครับป๊าบเข้าไป โอ้โห จับแล้วนะครับ นี่ไม่มี อันนี้มีครับน้ำหนักดีอีกต่างหาก มาดูกันครับ อุ้ยอุ้ย น่าจะตายด้วยตัวนี้ <laughs> ปั๊บอุ้ยนี่นี่นี่อีกอุ้ยสามตัว โอ้โห สุดยอดครับ นี่ มาดูอันนี้ครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันแต่อาจจะตัวเล็กปั๊บ เล็กจริงๆ มา มาดูกระบอกนี้นะครับ น้ำหนักใช้ได้เลย นี่อ่ะโอ้โหดูเว้ย โอ้โหเหลืองอ้อยเลย ไม่อยากออกอีกต่างหาก อื้อหือ สุดยอดครับ นี่นะครับเป็นเศษปลาย่างที่ผมใส่ไว้ เหลืออยู่แค่นี้เองอุ้ยจะออก เศษปลาย่าง มาดูครับเหลือกระบอกสุดท้าย หนักตื้อเลยนี่น่าจะเกือบเป็นกิโลกระบอกเดียว ดูครับ โอ้ยมาแล้วครับนี่ โอ้นี่ โอ้ยสองหัว ไม่ออกอีกนะฮะ โอ้โหสามตัวอีกแล้วโอ้ย นี่อ่ะ <laughs> สุดยอดเลยนะครับมีแต่ไส้ใหญ่ๆ นี่ครับผม สิบสามกระบอกนะครับเข้ามาแปด โอ้โหตึงมือเลย น่าจะได้หลายกิโลอยู่นะครับ น่าจะไม่น่าต่ำกว่าสามกิโล ก็ถือว่าวันนี้มันๆนะครับกับการดักปลาไหลกับปลานิลย่าง แจ๋วเลยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปชมคลิป หน้าว่าจะมีอะไรมันๆให้ดูอีกหรือเปล่าครับผมมันๆครับ แจ๋วเลย โอ้โหดู <laughs> เดี๋ยวครับบางรันเปียกน้ำอะไรได้เรื่องเหมือนนั้นนะครับ